ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
มาม่า ไปไหนอ่ะ นอนไหนหรอก แม่ไหน แม่ไหนหรอกไปไหน
ไปด้วยกันนู่นแหละลุงก็ไปด้วย
อ่ะ
ซื้ออย่างเดียว ชิ ชิ <laughs> อะไรติดปาก
มันอยู่เสร็จโลก
แม่ แม่
<laughs> ตรงของลุงใส่ปลาเร็ว ชิ
เอาเขาใส่เขาใส่รถ
ใส่รถเร็ว
โอ้ยอ่ะ
โอ้ยหนอ
อีกก็อีก
เอาใส่รถ ฮึบ ฮึบ
หมดยัง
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 ขนม
หนุ่ม
น้ำลุงแหละเอาน้ำลุงลงด้วยแล้ว
นี่
ขนม
นี่แน่
โอ้ยหยกรถพี่ พี่จะกินสิมาปากแกให้
แม่
ให้ลุงแกะให้ดิ
แม่
ให้ลุงแกะให้
ไปไหนอ่ะ
ยังไม่ไปเหนียว ดึงไว้ เออ เอาเป็นยัง <laughs> เป็นยัง เออมาไหมไหม หลังเขาไปกินอันหนึ่ง เป็นเพลงกันนะ
เออ อะไร
อืม
ไก่ตุ๊กไก่
ไก่กุ๊ก
ยัง ไม่หรอก ไปไป
อืมไปไปเออไป
ไป ไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพอแล้วเออไปแล้ว
ไปเร็ว ไปไปไป
อืมไปแล้ว นี่มาดูไข่กับลุงนี่มานั่งดูไข่
ไป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้เดี๋ยวใส่ให้
กันไง
อ่ะถือดีๆถือสองมือเออ
ไป ไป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 
อืมไปไป เรียบร้อย
ไปกับเขาใส่แทนเถอะ
เอาให้ป้าให้ป้าให้ป้า ป้าป้า ชี้
อี
<laughs>
ให้ลุงเช็ดดินออกด้วยเลยนะน่ะ
นะ
เช็ดออกให้หมดเลยไปทางไหนอะเรา
ไปหาที่ ได้
อืม
เดินมา
ไปเดินไป
ย่านย่านนี่หยัง
เดินไป
ย่าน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 นี่หยังมา โอ้
อ่ะ
หัวตกกันนะว่ะ
ให้มีจิตใจดี
ใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่
ทานนั้นนะครับย่อมมีอานิสงส์มากทานแห่งศรัทธาของท่านทั้งหลาย เหล่าสงสระ พร้อมด้วยลูกหลานนะครับ มาร่วมโมทนากับ กองกฐิน
อาชิ อาชิ happy ไหม happy ไหม เฮ้อ เฮ้ย ลงรถไหม
กินอะไรมาครับ พี่กินอะไรมา ไหนปากหมูดู ปากหมู ผมชื่อ ชื่ออะไรครับ ชื่ออาชีครับ
อืม อืมอืม
อืมใช่
อืม
ใช่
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 ใช่ใช่
กีตาร์
พี่ค่ะ
กีตาร์
พี่จ้า
อืม